ดูลูกกระต่ายสิบห้าวันกินนมนะ แย่งกันใหญ่ หงายท้อง อ่าฮะ จะมุดไปใต้ท้องแม่เขาแล้วก็ กินนม หงายท้องกินนมมาดูดใจ ก็ยังหงายท้องกิน โอ้ยกล้องไม่ชัด หงายท้องเข้าไปกินนมแม่มัน โอ้ยชัดหน่อยดิกล้อง โฟกัสภาพไม่ได้เลย เสียดาย ต้องให้แม่เขานั่งลูกก็ถึงจะ <laughs> มุดเข้าไปได้ เอ้ย กล้องก็ไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะ เป็นอะไรเนี่ย ใส่มือเราสั่น หงายท้องกัน หงายท้องกันใหญ่ อืม หมดสามตัวนะครับเนี่ย เนาะตอนนี้ได้สิบสิบสามวันนะ สามหรือสิบสี่วันเนี่ย เนี่ยเหมือนแมวงั้นนะเนี่ย แมวงั้นเนี่ย กระต่ายจะเป็น สัตว์ที่มีผิวหนังคล้ายแมวนะคือ เขาจะไม่มีกลิ่นตัวนะ งั้น เวลาเหงื่อเขาจะหับขับออกจากทาง ฉี่นะ อืม กระต่ายแมวเนี่ยจะไม่มีกลิ่นตัว นะฮะ นั้นเลี้ยงไงก็ไม่ค่อยจะเหม็นนะ โอ้ยโอ้ย